เรายังคงตามเรื่องของน้องเตยเด็กหญิงวัย 4 ขวบที่บุรีรัมย์นะคะ ที่ช่วยทำงานบ้านดูแลทุกอย่างอยู่กับคุณย่าที่ตามองไม่เห็น ล่าสุดค่ะ เราเจอคุณพ่อของน้องนะคะ คุณพ่อของน้องทำงานอยู่ที่จังหวัดระยอง คุณพ่อศักดิ์สยาม คุณพ่อบอกว่าที่ทางคุณย่าให้สัมภาษณ์บอกว่าพ่อทิ้งลูกที่ผ่านมาไม่เคยทิ้งลูกเลยนะคะ
13พอดีผม
ย่าอาจจะสับสนคือย่าเลี้ยงหลาน2 คน
ไม่มี เลือกตั้ง
คนแรกเป็นหลานคนโตเป็นลูกพี่ชายเอามาทิ้งไว้ตั้งแต่เล็กๆส่วนคนที่ 2ที่ย่าเลี้ยงก็คือเตยวัย
สสผมก็เลยกลับไปใช้สิทธิ์ด้วย จุดนี้ตรวจสอบผมว่าง่ายนิดเดียว
4 ขวบ
แล้วก็
ย่าอาจจะหลงลืมแล้วก็สับสน
ต้องเรียนว่าย่าบอกว่า
ว่าคนที่ทิ้งลูกคือตนเอง
ผมมาทิ้งไว้ตั้งแต่8 วัน
คือตัวเองบอกนะคะ บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยทิ้งลูกค่ะ
ผมนะ
แต่ก็มีบางช่วงที่อาจจะไม่ได้ส่งเงินไปให้ เพราะว่าอย่างช่วงตอนที่ติดตอนช่วงที่โควิดระบาด
โควิด
ฐานะการเงินฝืดเคืองช่วงนั้นเนี่ยยอมรับไม่ได้ส่งเงินให้ แต่ไม่เคยทอดทิ้ง ยังส่งเสื้อผ้าส่งนมให้กับลูกอยู่ตลอดยังไปหาด้วย ล่าสุดก็กลับบ้านไปตอนเลือกตั้งที่ผ่านมา 14 พฤษภาคม มีหลักฐานการยืนยันก็คือภาพทาง Facebook ด้วย ฟังเสียงพ่อของน้องเตยค่ะ
ถึง8วันนี้ผมว่าแม่อาจจะจำสับสนคือผมกลับบ้านหาลูกแทบจะทุกเดือนแม้แต่กลับ1วันผมก็กลับบ้านแต่กลับบ้านครั้งล่าสุดในวันที่13พฤษภาเพราะลูกจะเปิดเทอมวันที่16พฤษภาลูกเกิดที่โรงพยาบาลศิริราชเลี้ยงอยู่บางบอน5จนน้องอายุประมาณ8เดือนหรือ9เดือนเรื่องเงินผมยอมรับณจุดนี้นะผมไม่เคยส่งเลยตั้งแต่โควิดมาแต่เรื่องพวกนมลูกของเล่นลูกทุกอย่างที่เป็นของลูกผมส่งให้เรื่อยๆย่านะมีหลานอยู่2คนคนโตเป็นลูกของพี่ชายส่วนคนเล็กน้องเตยเป็นลูกของผมเป็นว่าย่าสับสนระหว่างลูกผมกับลูกพี่ชายเพราะว่าลูกพี่ชายเนี่ยเอามาไว้ตั้งแต่เด็กน้อยเลยแต่ผมก็เลยไม่ได้โทษแกอะไรแกอายุเยอะแล้วแกก็เลยอาจจะสับสนก็ได้ประมาณนี้ครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณ คุณครูอุ้มที่ช่วยให้คนไปช่วยเหลือนั้นโอ้โหดังกันทั่วประเทศเงินบริจาคมาล้นหลามผมพูดณจุดตรงนี้ด้วยเกียรติของผมจะไม่ไปยุ่งแม้แต่บาทเดียวให้เวลาเป็นเรื่องพิสูจน์ของผมแล้วกัน
คือพ่อบอกพ่อไม่ได้ต้องหวังเงินอะไรเลยไม่ต้องมาให้ผมสักบาทเดียวผมไม่เอา
ค่ะ
นะฮะ
ที่ออกมาบอกก็คือตัวเองไม่ได้ทอดทิ้ง